สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับของฮานอยนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยนะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เมื่อวานนี้ของเราเนี่ยผมให้สองกับสี่นะครับถามว่าตัวเด่นเนี่ยก็ถือว่ามาอยู่นะครับพี่ๆเนาะตัวเด่นแล้วก็สายรูดนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับผลที่ออกนะครับแปดแปดหกกับสามสามนะครับพี่ๆของเราในตัวเจาะไม่มีเนาะแต่ท่านใดที่จับวินนะครับเข้าไปที่แปดหกนะครับ ส่วนฮานอยปกติสามสองห้านะครับกับสี่เก้านะครับในรอบนี้นะครับผมก็ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สี่เก้านะครับมา มาสายรูดเนาะเน้นสี่หกออกสี่เก้านะครับส่วนใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สองห้านะครับตัวเจาะไม่มานะครับทั้งสอง ทั้งสองตัวเลยเนาะมาแค่เลขเด่นกับเลขวิ่งนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับแปดสองสองกับหกสี่นะครับในรอบนี้ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกสี่นะครับเน้นๆนะครับ เนาะส่วนใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองสองนะครับ ตารางก็ท่านใดที่จับวินก็เข้าไปที่หกสี่นะครับผมเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายท่านใดที่มีโชคก็ยินดีด้วยนะครับในโค้งสุดท้ายถ้าเกิดท่านใดที่เนาะนะครับติดตามผมว่าก็เดินดีนะครับเนาะเดินดีนะครับพี่ๆถ้าเกิด เลือกในรอบที่ถูกนะครับเนาะสลับในรอบ ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆเนาะท่านใดชอบใน จับวินนะครับสายจับวินนะครับก็ในโค้งสุดท้ายหรือท่านใดชอบในแยกนอยก็ในสูตรแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับผม วันนี้นะครับเลขตารางให้ไปที่เลขเก้าเลขหก เลขศูนย์นะครับเลขสาม เลขสองนะครับแล้วก็เลขห้า นะครับผม สายวิ่งลูดนะครับสายวิ่งลูดนะครับผมให้ไปที่เลขสาม สายลูดให้ไปที่เลขหก สามสอง สามห้า สามห้า สามศูนย์ สามเก้านะครับ หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเก้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่หก สามศูนย์ สามหกเก้านะครับพี่พี่เนาะ สามศูนย์นะครับ สามสอง แล้วก็หกศูนย์นะครับก็คือตัวเด่นได้เลขหก กับเลขสามนะครับท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้เนาะสามารถจับวินได้นะครับพี่ๆแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ